สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ที่ครบเครื่องที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถแต่งรถมือสองหรือรถหายากจากทั่วทุกมุมโลกที่นี่เรานำเสนอให้คุณรู้ลึกแบบจัดเต็ม ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อรถในฝันของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆที่เรานำเสนอทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายโตโยต้าที่สร้างกระแสฮือฮาไปทั่วประเทศ นั่นก็คือ Toyota Hilux Rais 2025 รถกระบะสายลุยที่มาพร้อมดีไซน์สุดล้ำ เทคโนโลยีใหม่และสมรรถนะที่แรงเกินตัวเหมาะทั้งสำหรับงานบรรทุกงานเดินทางและการแต่งลุยแบบออฟโรดอย่างแท้จริง Toyota Hilux Rais 2025 ถือเป็นรุ่นย่อยพิเศษที่พัฒนามาจากพื้นฐานของ Hilux Revo รุ่นปัจจุบันโดยใช้ชื่อรุ่น Rais ที่มาจากคำว่า Rise ซึ่งแปลว่ายกขึ้นสื่อถึงความแข็งแกร่งดุดันและพร้อมลุยในทุกสภาพถนนความสูงของตัวรถถูกยกเพิ่มจากรุ่นมาตรฐานประมาณ 2 นิ้ว และมีการออกแบบกันชนหน้าใหม่ที่เน้นการปกป้องและสมรรถนะในการผ่านอุปสรรคได้ดีมากยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux Rais 2025 มาในแนวทางที่แตกต่างจาก Hilux รุ่นทั่วไปอย่างชัดเจนไฟหน้าถูกเปลี่ยนเป็นแบบ LED Matrix พร้อมไฟ Daytime Running Light ทรงตัว L ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ใหญ่ขึ้นแบบลายรังผึ้ง เสริมด้วยแถบสีดำด้านพร้อมโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่แทนโลโก้รูปไข่แบบดั้งเดิม ให้ความรู้สึกเท่และคลาสสิกแบบรถออฟโรดยุค 80S กันชนหน้าสีดำด้านพร้อมแผ่นกันกระแทกขนาดใหญ่ เสริมความดุดันและช่วยเพิ่มมุมไต่ที่ดีขึ้นในเวลาขับลุยเส้นทางออฟโรด ด้านข้างของรถมีโป่งล้อสีดำที่ขยายออกมาจากตัวถัง ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วลายใหม่แบบ beadlock พร้อมยาง all terrain จาก BF Goodrich ที่เพิ่มความมั่นใจทั้งทางดำและทางฝุ่น บันไดข้างเป็นแบบโลหะพร้อมแถบกันลื่นเสริมการเข้าออกห้องโดยสารได้ง่ายขึ้น ด้านท้ายมี roll bar เหล็กทรงเตี้ย พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เสริมภาพลักษณ์กระบะสายลุยได้อย่างลงตัว ฝาท้ายมาพร้อมโช้คช่วยผ่อนแรงเปิดปิด และมีสัญลักษณ์ Rais ขนาดใหญ่ติดไว้ชัดเจน ภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux Rais 2025 ก็ไม่แพ้ภายนอกมาพร้อมเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์ลายใหม่สีดำเดินด้ายแดง พร้อมสัญลักษณ์ Rais ปักบนพนักพิงศีรษะแผงคอนโซล และพวงมาลัยตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch พร้อมลายเคฟลาร์เพิ่มความสปอร์ต หน้าจอกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto กล้องมองรอบคัน 360 องศา และระบบ Toyota Safety Sense ครบถ้วน เครื่องยนต์ของ Toyota Hilux Rais 2025 ใช้พื้นฐานจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร รหัส 1 GDF TV ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD พร้อม Diff Lock ที่ล้อหลังระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกระดกคู่ ด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนแบบ Heavy Duty ที่ปรับจูนมาให้เหมาะกับการลุยโดยเฉพาะ ระบบช่วยเหลือในการขับขี่ก็มีมาให้เพียบ เช่นระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบช่วยออกตัวบนทางชัน ระบบควบคุมการทรงตัว และระบบเบรก ABS พร้อม EBD และ BA กล้องรอบคันทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ช่วยจอด เพิ่มความปลอดภัยทั้งในเมืองและเส้นทางทุรกันดาร อีกจุดที่น่าสนใจคือการออกแบบท่อไอเสียแบบยกสูง และการซีลระบบเครื่องยนต์และห้องโดยสารให้สามารถลุยน้ำได้ลึกถึงประมาณ 700 มิลลิเมตรถือว่าเหนือกว่ารุ่นปกติอย่างชัดเจน พร้อมติดตั้งแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถแบบเหล็กแข็งทั้งช่วงหน้า กลางและท้ายป้องกันความเสียหายขณะลุยเส้นทางทุรกันดารได้ดีเยี่ยม ในด้านความบันเทิงและการเชื่อมต่อ Hilux Rais ยังมีระบบเสียงจาก JBL ลำโพง 6 จุด ระบบแอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่องเสียบ USB Type C ทั้งด้านหน้าและหลังพร้อมช่องจ่ายไฟ 220V ที่กระบะท้ายเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพลังงานไฟฟ้าสำหรับอุปกรณ์ขณะเดินทาง สำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Hilux Rais 2025 ในประเทศไทยนั้นมีการเปิดราคาที่น่าสนใจมาก โดยมีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อยได้แก่ รุ่น Rais 4x4 เกียร์ธรรมดาราคาเริ่มต้นประมาณ 1,199,000 บาท รุ่น Rais 4x4 เกียร์อัตโนมัติราคาอยู่ที่ประมาณ 1,289,000 บาท ราคานี้รวมอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษจากโรงงานเรียบร้อย ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมให้ยุ่งยาก มีสีให้เลือกทั้งหมด 3 สีได้แก่สีดำ Attitude Black Mica สีขาวมุก Platinum White Pearl และสีเทา Cement Grey เฉพาะในรุ่นพิเศษ Rais เท่านั้น โตโยต้ายังเตรียมอุปกรณ์เสริมจากศูนย์บริการอย่างเช่น ชุดสนอร์เกล วินไฟฟ้า ชุดโช้คอัพแบบซิ่ง ล้อแม็กแต่งและชุดอุปกรณ์ลากจูงสำหรับลูกค้าที่ต้องการแต่งเพิ่มเพื่อการใช้งานที่หนักหน่วงหรือสายแต่งลุยโดยเฉพาะ ภาพรวมของ Toyota Hilux Rais 2025 คือกระบะสายลุยที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง เข้มดุดันและเทคโนโลยีที่ทันสมัยไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ไม่ใช่แค่ขนของ แต่ยังสามารถพาคุณไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือทะเลทราย และยังดูเท่เมื่อต้องใช้งานในชีวิตประจำวันอีกด้วย เรียกได้ว่าโตโยต้าทำการบ้านมาดีมากในรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะหรือเทคโนโลยีเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆชาวออฟโรดได้ตั้งแต่ยังไม่เปิดตัว และเมื่อเปิดราคามาจริงก็ถือว่าไม่แรงจนเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่แน่ว่ารุ่นนี้อาจกลายเป็นตำนานอีกหนึ่งรุ่นของตระกูลไฮลักซ์ก็เป็นได้ และนี่ก็คือทั้งหมดขององค์การรีวิว Toyota Hilux Rais 2025 ถ้าคุณชอบคลิปรถแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณอยากให้เราพาไปรีวิวรถรุ่นไหนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ